ป้าเป็นคนชอบทำสวนแล้วก็ชอบทดลองนะคะว่า เอ่อ สิ่งไหนที่เป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้ แต่ตอนนี้ป้าทดลองผ่านมาแล้วก็คือ ตรงนี้ป้าได้เก็บดินที่ป้าหมักด้วยใบไม้นะคะ ใบไม้ขี้วัวแล้วก็กากน้ำตาลราดรดลงไป สามเดือน ดินพอเก็บไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนตรงนี้เก็บไปแล้วนะคะ ส่วนตรงนี้ พอเก็บดินตรงนั้นเสร็จปุ๊บป้าก็จะมาทำตรงนี้ต่อเลยนะคะ ตรงนี้ก็คือป้าก็เอาใบไม้มาลงไว้ชั้นล่างนั่นแหละ เหมือนเดิมเหมือนเดิมเลยนะคะ ลงไว้ชั้นล่างแล้วป้าก็เอาดินมากบดินดินหมักของป้าก็มากบชั้นบนแล้วป้าก็ทำต้นไม้ เรียนรู้เรื่องต้นไม้ไปด้วย เรียนรู้เรื่องดินหมักของป้าไปด้วยนะคะ ป้าก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ เป็นการทดลองก่อนเกษียณของเรา เราก็ศึกษาดูงานของเราว่าต้นไหนปลูกอย่างไร แล้วก็นิสัยใจคอของต้นไม้เป็นอย่างไรนะคะ พอเราไปลงมือปลูกเต็มที่ตอนที่เราเกษียณเราก็ได้รู้หลายๆอย่างแล้ว ตอนนี้เราก็ศึกษาเรียนรู้ไปด้วย ต้นไม้ไปด้วย ทำคลิปไปด้วย คือเตือนความทรงจำของเราว่าระยะเวลาไหนเราทำอะไรได้สำเร็จประมาณไหน อะไรสำเร็จบ้าง อะไรไม่สำเร็จบ้าง อะไรที่ได้ผลบ้าง อะไรที่ไม่ได้ผลบ้าง อย่างเราเราศึกษาไว้เพื่อตัวเราเอง แล้วก็เพื่อที่จะได้แบ่งปันให้กับเพื่อนๆ สิ่งไหนสำเร็จก็จำไปทำตามได้ สิ่งไหนไม่สำเร็จเราก็บอกต่อได้ว่าสิ่งนี้ก็ไม่ควรทำเนาะ ไม่ทำไม่ได้ก็ไม่ต้องทำ ไปทำอย่างอื่น มันจะได้เป็นทางลัดนะคะ นี่ก็คือ เห็นไหมคะ ต้นนี้ เรามาปลูกไว้ข้างหลัง ด้านหลังก็จะเป็นการเติบโตอย่างมากๆเลย ก็คือต้นบอนนั่นเองนะคะ ต้นมะ ต้นบอนสวยสวยแบบนี้ได้เพราะว่าก่อนนั้น ตอนนั้นป้าได้หมักดินหมักใบไม้ไว้ใต้นี้แหละนะคะ ใต้พื้นนี้ป้าก็ได้เก็บไปแล้วตรงนี้เนาะ ตรงนี้ก็จะเริ่มสะอาดแล้ว พอเราหมักดินหมักปุ๋ยไว้ณจุดจุดไหนตรงนั้นจะงามเป็นเรื่องธรรมดาเลย เพราะว่าเราได้เรียนรู้กับ กับการได้หมักปุ๋ยใช้เอง แล้วเวลาเราเก็บปุ๋ยเราก็จะได้ปรับพื้นที่สวนของเราไปด้วย จะได้ดูไม่ไม่รก จะได้ดูสะอาดหูสะอาดตาแบบนี้นะคะ นี่ก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงป้าก็ได้ทำเองนะคะ ทำง่ายๆ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่นะคะ จะให้ดีเลยเราต้องไปเอาน้ำคลอง เอ่อ พยายามหลีกเลี่ยงน้ำ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะคะ น้ำประปา เขาจะมีอะไรนะ ที่ ที่อยู่ในน้ำประปาจะทำให้เป็นยาก แต่ก็ทำได้นะ แต่เราต้องเอาขึ้นไปวางไว้ข้างบนคืนหนึ่งแล้วเราค่อยเอามาทำเนาะ สำหรับน้ำประปา ก็เขาก็จะมีอะไรอ่ะ มีตัวอะไรที่มีกลิ่นน่ะเนาะ ฆ่าเชื้ออะไรของเขานั่นน่ะ ป้าก็จำไม่ได้ละ แต่ป้าส่วนใหญ่ป้าจะไปเอาน้ำคลองมาทำนะคะ นี่เห็นไหมคะ ป้าก็จะทำจัดระเบียบแบบนี้ ส่วนตัว ตัวนี้เขาจะชอบแดด ป้าก็จะมาจัดไว้อยู่ตรงแดดนะคะ ตัวชวนชมเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นโล่งๆ โล่งๆที่แจ้งๆนะคะ ก็จะมีแดดรับแสงแดดได้หน่อยนึงเนาะ ตรงนี้เนาะ ส่วนตรงนี้ นี่ในส่วนของป้าก็ ป้าก็จะจัดเวลาให้กับตัวเองอะนะคะ ว่าทำอะไรได้บ้างก่อนหลังอะไรอย่างเงี้ย ต้องจัดสรรเวลาด้วยตัวเราเอง ไม่อย่างนั้นใครจะมาจัดให้เราถูกต้องไหมคะ เราต้องเรียนรู้ของเราจัดเวลาของเราเอง ความสุข มันก็อยู่ที่ตัวเราเอง ถ้าเรามัวแต่ไปคิดเรื่องของคนอื่น มันก็ไม่ได้ประโยชน์กับตัวเรา เราต้องมาหาประโยชน์ให้ตัวเราเอง โดยที่เราจัดสรรเวลาให้ตัวเราเอง ทำให้ครอบครัวของเราได้มีความสุขก็คือเราทำในสิ่งที่มีประโยชน์กับครอบครัวของเรานะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะที่รับชมป้าลองจนถึงตอนนี้เนาะ ก็ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ